เวลาที่เราพูดกันถึงการปฏิบัติธรรมเรามีการปฏิบัติธรรมทั้งหมดอยู่สามฐาน ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ หนึ่งคือฐานกายและวาจา ฐานกายและวาจานั่นหมายความว่าการสำรวม ให้เราประพฤติในสิ่งที่มันถูกต้อง ตรงธรรมไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทั้งคำพูดและการกระทำ อันนี้ต้องอาศัยความอดทนขันติต่างๆเวลาที่คนด่าเรา แล้วเราจะอธิบายอะไรเราอธิบายดีๆไม่ไปทะเลาะกับเขาอะเราพูดด้วยเหตุผลอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือฐานที่หนึ่ง ฐานที่สองคือฐานของการคิด การคิดนี่คืออะไรครับ มีอยู่สองส่วนหลักๆคือหนึ่งคือคิดถึงความจริงสูงสุดความจริงสูงสุดคืออะไรคิดถึงเรื่องของ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เนี่ยอันเนี้ยทุกคนเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คือเวลาที่คุณมองอะไร ให้มองเห็นปรากฏการณ์ว่ามันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สมมติว่ารู้ข่าวคนคนหนึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากให้เรามองว่าเนี่ยชื่อเสียงเนี่ยมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เราไปห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มันเปิดใหม่ให้เรามองเห็นเนี่ยมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปวันนี้มันใหม่ แต่พรุ่งนี้จะค่อยๆเก่า แล้วก็อาจจะถูกทุบพังทลายไปมีสิ่งก่อสร้างใหม่ขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าคิดในมุมของสัจธรรมสูงสุด นี่คือการคิดธรรมะแบบหนึ่งนะครับเช่นเห็นชีวิตของเรามีการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยคือคิดถึงตัวสัจจะสูงสุดมันจะคิดเห็นการเกิดและการดับ พูดง่ายๆอันนี้ทุกคนต้องไปคิดให้เป็นนิสัย เวลาเห็นอะไรคิดแบบนี้ ฐานที่สองคือเรื่องของความเมตตาถ้าเราจะคิดนะครับ คิดแบบมิติที่สองคือคิดในเรื่องของความเมตตาทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็จริงแต่ว่ามนุษย์ทุกคนอาศัยร่วมกันเป็นวงจร ที่เหมือนกับใยแมงมุมการที่เราทำสิ่งสิ่งหนึ่ง ไม่ได้ส่งผลกระทบกับคนที่เรากระทำอย่างเดียวแต่คนที่เรากระทำนั้นเขามีพ่อมีแม่มีคนที่รักเขาด้วย อันนี้คือฐานของความเมตตา ต่อมาคือคิดในเหตุและผล เช่นสิ่งนี้ เวลานี้เราควรทำอะไร นะครับความถูกต้องของสังคมเป็นอย่างไรสามอันเนี้ย เราต้องคิดเรียงลำดับนะครับ จากอันที่หนึ่งคือคิดในแง่สัจธรรมใหญ่ก่อนว่าทุกอย่างมีการเกิดและมีการดับนี่คือคิดอันแรกก่อน พอคิดอันอันที่หนึ่งเสร็จแล้วคิดอันที่สองเรื่องของความเมตตากรุณา อันต่อมาจึงค่อยคิดในเชิงเหตุผลทุกท่านลองสังเกตดูนะครับถ้าโลกของเรามีแต่เรื่องของเหตุผลเนี่ย เหตุผลเนี่ยแม้ว่ามันจะมีความถูกต้องอยู่ก็ตามแต่แต่มันทำให้เกิดสงครามได้เหมือนกันทุกท่านว่าจริงไหม ถ้าไม่ได้คิดสองฐานแรกนะครับ แต่ถ้าคิดไล่ลำดับมาเนี่ยตั้งแต่อันที่หนึ่งเช่นสมมติว่าตอนนี้ เราขับรถอยู่ดีๆเกิดมีคนมาชน มาชนรถเรา โดยที่เราเป็นฝ่ายถูก ถ้าเราคิดถึง อันที่สามเลย คือคิดในชั้นของเหตุและผลเลย บางทีมันเกิดความโมโห ว่าเราวิ่งอยู่ในเลนของเรา ทำไมเขาถึงมาชนเราแบบนี้ มันไม่สมควร เรา เราอาจจะรู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะโมโห แต่ถ้าเราคิดตั้งแต่อันแรกว่าเออ อันนี้มันเกิดขึ้นได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป รถนี้มันก็เป็นแค่วัตถุชั่วคราว อันที่สองคือคิดเรื่องความเมตตากรุณาว่าเออ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ ที่จะมาชนเรา เขาอาจจะมีธุระปะปัง หรือเขาอาจจะเป็นอุบัติเหตุมองไม่เห็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วจึงมา คิดในเชิงเหตุผล เช่นตอนนี้ต้องโทรเรียกประกัน คุณก็เรียกไป แต่ว่ามันจะเกิดการจัดการสิ่งต่างๆ ไปโดยที่ไม่ได้มีความเกลียดชัง คือแน่นอนเราไม่ได้อยากจะเสียเงินซ่อมรถ เพราะเราไม่ได้เป็นคนที่ขับรถไปชน แล้วเราไม่ได้มีเงินจำนวนมากขนาดนั้น ที่จะไปจ่ายค่าซ่อมรถเท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เรียกประกัน แต่เราจะไม่โกรธเขา ถ้าเราคิดตั้งแต่สองอันแรกนะครับ แต่ถ้าไม่ได้คิดตั้งแต่สองอันแรกมาคิดถึงแต่เหตุและผลเนี่ย เราอาจจะต่อสู้กันด้วยเหตุผล จนมันเกิดเป็นความทะเลาะนะครับ จริงๆแล้วในโลกใบนี้ ทุกครั้งที่มีสงครามนะครับ ทุกสงครามมีเหตุผลทั้งนั้น ไม่มีสงครามไหนที่ไม่มีเหตุผล แต่ละคนมีเหตุผลเป็นของตนเองทั้งนั้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือฐานของความคิด เพราะฉะนั้นทุกท่านลองคิด คิดในสามฐานนี้ ฝึกคิดในสามฐานนี้อย่างสม่ำเสมอ ถ้าเป็นวิถีทางโลกเนี่ย เขาจะสอนให้คุณคิด ในสามฐานนี้ให้คิดฐานของเหตุและผล แต่เขาจะไม่ได้สอนให้คิด ฐานของสัจจะ ซึ่งทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป และก็ไม่ได้สอนในฐานของการคิดเรื่องความเมตตากรุณา สอนเรื่องฐานเหตุผลอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นบางทีสมมติว่าสอนธรรมะโดยที่ไม่ได้ประยุกต์ใช้เนี่ยครับ อาจจะมีแค่ฐานของสัจจะ คือคิดในแง่ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วก็มีฐานของความเมตตา มันไม่ได้อาจจะไม่ได้มีฐานของเหตุและผล เพราะฉะนั้นมันเอาไปใช้ในชีวิตจริงลำบาก เพราะฉะนั้นทุกท่านคิดสามฐานนะครับ คิดอยู่ตลอดเวลา สั่งสมไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นอุปนิสัยความคุ้นชิน